GoLike ไปที่ชอบ
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Away by a day นะครับ วันนี้อยู่แถวชะอำนะครับ แล้วก็เราก็มากับรถเทอร่า จริงๆเรามากันหลายคันนะคันนู้นคันนู้นคือแต่งแบบเยอะสุดนะครับ แล้วก็อันนี้ที่พักนี้
เห็นไหม
เอาน้องหมาไปได้ด้วยเอชิตะ
โผล่มาปะ
อ่าไปนะครับ จริงๆแล้วเอ่อรถอะเวลาเราขับมา มันก็จะจอดที่เอ่อรถบ้านได้เลยใช่ไหมเราก็จอดที่รถบ้านนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูรถบ้านนะครับ วันนี้ก็ขับมาทั้งวันเลยครับทำไมชะอำวันนี้ขับมามามาชะอำนี่เกือบสี่ร้อยโล
ก็เขาอยากให้เรารู้สมรรถนะของรถเขาก็เลย
อ่า
อ้อมไปอ้อมมา
อ้อมไปอ้อมมา
วนไปวนมาหลากหลายเส้นทางให้เราได้รู้
นะ อ่าได้ใช้ฟังก์ชันเกือบครบยกเว้น
ในรถ
ยกเว้นระบบ สี่คูณสี่ นะที่ทริปนี้เป็นแบบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่คนซื้อรถไป แล้วก็เอารถไปใช้จริงๆก็ใช้ทางดำซะเป็นส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราพามาดูที่พักกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาที่พักเรา นี่นี่เป็นรถบ้านนะครับ
หากุญแจก่อน
<laughs>
เดี๋ยวหากุญแจก่อน หากุญแจก่อน
อันนี้คือเป็นกุญแจแบบทัชสกรีนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อันนี้คือ คีย์การ์ด
อ่ะอ๋อเพราะว่าจริงๆมันก็จริงๆไอ้รถพวกเนี้ยมันมันลากมาได้นะ
คีย์การ์ด
ถ้ารถเทอร่าเขาก็มีเนี่ยเขาลากมาได้ทำคีย์การ์ดโหลดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกัน
อ้าวกุญแจรถ เราก็เปิดงี้
โอ้โหก่อนหนึ่งนี่ดูทรงแล้วถอดรองเท้าก่อนได้ไหมโอ้มา
ถ้าคนตัวใหญ่อะ
ถ้าคนตัวใหญ่ผมต้องสูงร้อยเจ็ดสิบโดยรวมนะครับ ก็เดี๋ยวขออันนี้ไปที่วางกระเป๋านะครับ ทุกครั้งที่เรามาเราก็จะพามาดูห้องน้ำก่อน
เปิดเลยกด อือหือ
โอ้มีห้องอาบเป็นห้องอาบน้ำแบบจริงจังเลยนะ อันนี้เป็นแบบตู้อาบน้ำเลยนะ
ที่แขวนนิดนึง ใหญ่มากเลยลองเข้าไปให้ดูหน่อย
เป็นตู้อาบน้ำนะครับ
ใหญ่มากเลยเข้าไปได้เปล่า
เดี๋ยวลองดูก่อนอ๋อก็ได้อยู่ได้อยู่อาบน้ำก็มีปุ้งปังบ้าง
พอดีคน ติดเปล่า
นะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ บางบางบางคันดีกว่า บางคันก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นที่เหยียบนะครับ อันนี้คือที่เหยียบเวลาตอนกดน้ำมันจะฉีดฉีดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวเป็นวิวเป็นที่วางแก้ว อันนี้เป็นตู้เก็บเสื้อผ้ามากกว่า
อ๋อ
อ่านะครับ
แขกรออยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
เอาแล้วโอเค
แขกอยากเข้าห้อง
อ่ะแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เออบางอันก็
อืมถ้าเกิดคน
มันเป็นที่
ตัวสูงนี่หัวนี่
หัวหัวก็เกือบติดนะผมสูงร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะมีตู้เย็นให้นะครับมีตู้เย็นมีน้ำมี มีไมโครเวฟ ให้ นะครับเดี๋ยว ไฟติดบ้างไม่ติดบ้าง
ไมโครเวฟติดเตียงมากเลยอะติดหัวนอนเลยอะนึกว่าเครื่องอะไรนะนึกว่าเครื่องฆ่าเชื้อ
นะ ก็
มีปลั๊กไฟเพียบเลย
มีปลั๊กไฟเตียงมีทั้งหมดกี่นังครอบครัวนะสี่ สี่ที่นอน นะครับมีแอร์ให้เย็นฉ่ำนะครับก็ ห้องก็
ร้อยเจ็ดสิบนี่ขาติดไหม
อันนี้
นอน
เดี๋ยวนะ ขออนุญาต
หัว
เตียงจะแข็งๆหน่อยนะก็พอดีนะอันนี้น่าเป็นหน้าต่าง เห็นไหมครับตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ เปิดอย่างนี้ ไปรับลมทะเล เห็นไหมครับ
ปิด
อ่า แต่เราก็เป็นม่านแบบ นี่นะครับมีม่านให้ทุกมุมนะครับแล้วก็เตียงก็อันนี้ ได้สองที่นั่งพ่อแม่นะครับแล้วก็เผื่อลูก ลูกเล็ก
ถ้าผู้ใหญ่นี่นอนตรงนี้นี่รับรอง
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เหรอ เดี๋ยวนะลองดู
หัวโขกแน่นอนเลยอะ
นอนได้ไหม go
นอนได้แต่เวลาลุกขึ้นมา
ก็บอกปุ้งปั้งหน่อยนะ
ไม่เวลาปวดฉี่เลยลุกขึ้นมาด้วยความไม่เคยไงอืม
โอ้อย่างนี้ใช่ไหม แน่นอน
ด้วยความไม่ชินอะ
ด้าน ด้านบนก็ขึ้นสบายเป็นบันไดอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นรถบ้าน ก็อันนี้เป็น size size ปกตินะเพราะไปผมเคยไปบางที่เนี่ย มันจะมีเป็นห้องครัวเป็นอะไรด้วยแต่ว่าอันนี้คือเป็นรถบ้านน่าจะ size size ปกติคือไม่ปกติมันจะมีเพราะบางบางที่ไปอ่ะมันจะเล็กกว่านี้คือมีแค่สองที่นอนแต่อันนี้ไม่มีได้สี่นะครับแล้วก็มีไมโครเวฟมีที่นั่งเล่นให้
มีที่เล่นเลย
นะครับ <laughs> ตีว่าทีมที่นั่งเล่น นะครับก็
ดาวเกตด้วยที่นี่ที่นี่สุนัขพักได้
ใช่ที่นี่น้องสุนัขพักได้นะครับ น้องสุนัขครับน้องสุนัข
เข้าฉาก น้องสุนัขเข้าฉาก
<laughs> จริงๆอ่ะ เยอะมากเลยที่นี่เห็นไหมเห็นรถ
มา
อันนี้เป็นลานแบบเต็มๆเลย นี่ครับ
ออกไปลุย
นี่ นี่คือน้องสุนัขพักได้นะครับก็ใครที่อยากลองนอนรถบ้าน นะครับ ใครอยากนอนรถบ้านก็ ลองดูว่า
จ้างนอนชั้นสอง
ชอบไม่ชอบ
นี่
ยังไง
สำรวจสำรวจ
นะครับแล้วก็เผื่อบางคนแบบว่านอนนี้แล้วติดใจนะครับก็เขาจะมีหลากหลายนะครับคือเป็นรถบ้านแบบนี้นะครับคือคุณไม่ต้องซื้อคุณมีรถมาแล้วก็ขับรถอะไรก็ได้มาขับแล้วก็มานอนนะครับไก่คนนึงไก่แบบนึงก็คือนอนแล้วชอบอยากไปนู่นไปนี่มากนะครับก็ซื้อนะครับมีเขาเดี๋ยวนี้เขามีให้เช่าก็มีนะครับแล้วก็ซื้อแล้วก็ลากรถไปนะครับซื้อนิสสันเทอร่าอย่างเงี้ยแล้วก็ลากไปนะครับแล้วก็ไปเที่ยวไหนไปอะไรเงี้ยก็มีที่กางกางเต็นท์มีที่เสียบจ้ำไฟนะครับก็อันนี้ขอฝากไว้แล้วกัน
สำรวจ
นะครับใครที่ อยากมานอนรถบ้านก็ลองมาดูได้ที่
อืม แล้วก็แบบมีสัตว์เลี้ยงก็ลองโทรเข้ามาถามเขาก่อน
เสลียง อ่าอย่างน้อยต้องโทรถามมาก่อนว่านำน้องหมามาด้วยได้ไหม
ใช่ ได้
นะครับ
เหน่ง่วงแล้วหาว
วันนี้ก็เดินทาง
นั่งรถมาไกล
นั่งรถมาทั้งวันงงนะครับชะอำนี่สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าโลนะครับก็วันนี้ต้องขอลาแล้วครับ
อืม
อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ